I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this? Yeah.
มาค่ะ คลิปนี้สิพามาร้านภูธรบาร์ ร้านอยู่แถวเสาชิงช้า ถนนแพ่งภูธร แนะนำให้เปิดแมปไปโลด มันบ่ยาก นางเอกของร้านเพิ่นก็จะเป็นขนมปังปิ้งเตาถ่าน มีไส้ให้เลือกหลากหลาย มักไผมักมัน ไผมักหยังก็สั่งเพิ่นกินโลด อีกอันหนึ่งก็คือหลอดที่ยาวยาวยาวกว่าอนาคตข้อย เข้ามาบริเวณร้าน เราก็มาออเดอร์เมนูที่เราจะกิน บ่ว่าจะเป็นขนมปัง น้ำ หรือว่าอาหาร หลังจากนั้นเพิ่นก็จะเช็คบิล คิดเงินเรียบร้อยเสร็จสรรพหม้องนี้เลย เรากินแล้วเราก็ปัดดากหนีโลด บ่ต้องยากเอิ้นเพิ่นมาคิดเงินอีกเทื่อหนึ่ง หม้องนี้ก็เป็นหม้องนั่งปิ้งขนมปังเตาถ่าน เพิ่นเห็นแล้วก็ต้องทำใจท่าเดะ นั่งวีอยู่แวบแวบอยู่จักยามใดสิสุกเนาะ หม้องนี้ก็เป็นหม้องชงน้ำของร้านเพิ่นตั่ว แล้วเราก็ย่างมาหาโต๊ะว่างนั่งท่ากินบาดนี้ อันนี้เป็นกลุ่มรถบิ๊กไบค์ เขาก็มักรวมตัวกันมากินอยู่ร้านนี้คือกัน หมาตัวนี้ชื่อมิกกี้ เป็นหมาของทางร้านเองแบบเชื่อง นอกจากรถบิ๊กไบค์แล้วก็ยังมีกลุ่มคนเล่นรถประเภทอื่นๆ ที่มักรวมตัวกันมากินแล้วก็มาโชว์รถอยู่ร้านนี้คือกัน หลังคนมากินหลายก็เสริมโต๊ะมาฝั่งขวามือฝั่งสวน ตอนนั้นก็ยังบ่พอกันอยู่ ก็ปูสาดกันนั่งกินนำสวนเอาที่เบิกบานใจเลยจ้ะ นั่งท่าเพิ่นเอิ้นตามคิวเด้อบาดนี้ เพิ่นสิเอิ้นตามชื่อที่เราเขียนลงออเดอร์ เพราะฉะนั้นต้องจอบฟังชื่อเจ้าของดีๆ ห้ามหลงสาว
2 hours later.
เพิ่นก็เขียนชื่อเราเด้ลงออเดอร์ บัดทีนี้ นินิวอย่างดี นิวซื่อๆ ก็ได้ ข้อยละอยากอายเอิ้นยามเขาฮ้อง
ค่ะ
ชื่อที่เขียนลงออเดอร์ต้องคิดนิดนึงเด้อ เพิ่นเอิ้นฮ้องหาคับร้านอีหลี หันมาแนมหลอดบัดนี้ ปะโธ่ ยาวแม่นว่าสิสอยหลอดไฟตกลงมา ข้อยซะมาคิดยากแท้เด้ ข้อยสิกินจั่งใดล่ะบาดนี้
เขาเคยพูดเองนะว่าตอนนั้น
เมนูเสิร์ฟขนมปังเพิ่นก็เอิ้นชื่อเราอีกแล้วเด้บาดนี้ เอา นินิวก็นินิวอยู่ทางพี้ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเสิร์ฟแล้วบ่ต้องตกใจ เห็นเพิ่นเอามือจกถุงเสื้อกันเปื้อน แม่นว่าสิเอาปืนยิง บ่แม่น เพิ่นเอาอันถุงมือมาให้เราใส่กินขนมปังมันจั่งบ่เปื้อนมือ เห็นบ่แบบนี้ เราสั่งมาแค่สองก้อน เพราะว่าเรากินข้าวมาก่อนหน้านี้แล้ว ได้แล้วก็เปิดยามเบิ่งไส้นี่จักหน่อย
นั่นด้วย อีกอัน
เล่น ไส้ช็อกโกแลตนี่ของข้อย ไส้สังขยานี่ของเพิ่นตั่ว อันใดเนาะบาดนี้ หลงแล้วแหม อ๋อ อันนี้ อันนี้ กินค่ะบาดนี้ แซ่บตั่วล่ะ กรอบนอกนุ่มใน
One shift later.
อิ่มแล้วก็ปัดดากหนีเมือละได้บาดนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย
I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run.